เราชวนคุณผู้ชมดูจังหวัดนครศรีธรรมราชกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่ชวนดูกันไปนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะจะมีที่นั่งสสได้มากถึงสิบที่นั่งด้วยกันนะคะในเชิงพื้นที่จึงเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันทางการเมืองกันสูงมากสำหรับพรรคก้าวไกลคราวนี้ลงพื้นที่หาเสียงแบบล่องใต้หลายจังหวัดรวมไปถึงการเปิดปราศัยใหญ่ที่นครศรีธรรมราชด้วยค่ะ ประชาชนรวมถึงกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลไปร่วมรับฟังเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคจัดขึ้นที่บริเวณสวนศรีธรรมโศกราชค่ะใจกลางเมืองนครศรีธรรมราชนะคะโดยพบว่าที่สถานที่จัดปราศัยค่ะมีขนาดประมาณสนามฟุตบอลสองสนามรวมไปถึงมีประชาชนเข้ามาจับจองพื้นที่นั่งเพื่อรับฟังการปราศัยกันจนเต็มพื้นที่นี่คือบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะหลายคนก็แต่งตัวแต่งหน้าเป็นสัญลักษณ์ตามพรรคก้าวไกลที่ตัวเองสนับสนุนแล้วค่ะ มาเฝ้ารอคอยการปราศัยกันนะคะบางคนก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็เปิดใจคาดหวังว่าพรรคก้าวไกลจะช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
หนูว่าหนูช่วยเป็นกระบอกเสียง เพราะว่า ถามถามตรงๆว่า เมื่อก่อนไม่ค่อยสนใจการเมืองแค่ว่าเออโอเค เลือกตามแบบรุ่นปู่รุ่นย่ามาว่าต้องเป็นพรรคนี้อะไรอย่างเนี้ยค่ะ แต่พอคราวนี้เริ่มสนใจการเมืองก็คิดว่า ระบบเดิมมันก็ยังเหมือนเดิม อยากมีการเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนประเทศ อยากเปลี่ยนแบบเปลี่ยน การค้นแบบอย่างน้อยเขาเอาแบบเรื่องคอร์รัปชันมาเป็นเรื่อง แบบเรื่องหลักเลยในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ
ต้องมีเรา มีเรา เพื่อเมืองรวมทุกคน มาแบบพรรค
พรรคก้าวไกลนำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคพร้อมแกนนำค่ะที่เดินสายเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในหลายจังหวัดภาคใต้นะคะวันนี้ก็มีปราศัยใหญ่ทั้งที่จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจนมาถึงช่วงค่ำที่เปิดปราศัยใหญ่ที่นครศรีธรรมราชนะคะหลักๆแกนนำพรรคก้าวไกลก็หาเสียงระบุว่าภายใต้สามร้อยนโยบายที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นที่ถูกใจของประชาชนคนใต้และจะทำให้พรรคสามารถปักธงสสเขตในพื้นที่ภาคใต้ได้มากกว่าสิบที่นั่ง แต่สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีสสมากถึงสิบที่นั่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันทางการเมืองสูงค่ะย้อนกลับไปการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคอนาคตใหม่ไม่มีสสเขตในพื้นที่ภาคใต้เลยแม้แต่คนเดียวค่ะ
พี่น้องได้